สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปราสาทพนมวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ค่าเข้าจะอยู่ที่ 10 บาทนะคะ เป็นของกรมศิลปากรนะคะ บริเวณโดยรอบของปราสาทนะคะ ปราสาทนี้จะปิด 5:30นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นของเก่า สีก็จะแตกต่างกันนะคะ บริเวณด้านข้าง เป็นก้อนหินเรียงทับกันนะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่จะเป็นช่องแล้วก็จะมีเหมือนรูปปั้นอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านในนะคะ ด้านในจะมีรูปปั้นแล้วก็มีบริเวณด้านข้าง เหมือนจะยังมีการบูรณะซ่อมแซมแต่ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วตรงนี้เป็นช่องตรงกลางนะคะ มีด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ ฮินดู เป็นศิลปะแบบเขมรฮินดูนี่เหรอ เราก็จะเดินสำรวจไปทั่วปราสาทนะคะ ตรงไหนเราก็เดินดูไปให้หมด นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างโดยรอบนะคะ บางห้องก็จะกั้นไว้เราไม่สามารถเดินไปได้นะคะ ก้อนหินเขาก็จะมีรูแบบนี้นะคะ เป็นรูเจาะน่าจะเจาะเอาไว้เพื่อ ขนมาวางนะคะ เราจะไปดูที่พระประธานนะคะ เป็น สำหรับประกอบ พิธีกรรมทางศาสนาฮินดูนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นหลวงพ่อสำริดแล้วก็หลวงพ่อจันนะคะ นี่รูปปั้น นี่หลวงพ่อจัน นี่หลวงพ่อสำริดนะคะ แล้ว ตรงนี้จะเป็น รูปปั้นหลวงพ่อแก้วนะคะ นะคะด้านบนนี่ก็ยังเป็นหินโบราณนะคะ แต่ว่าสมบูรณ์มากนะคะ ด้านนี่หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหินนะคะ เป็นหินโบราณเลยแหละ เนี่ย โอ้โหขนลุกมากเลย เราก็จะเดินไปด้านหลังพระประธานนี่เรา ได้กลิ่นธูป แต่เขาห้ามจุดธูปนะคะ โอ้ใหญ่ ขอโชคลาภหน่อยนะ ขอแตะหน่อย เราเดินมาด้านหลังก็จะมี รูปปั้นพระอีกรูปหนึ่งนะคะ ไปดูก่อนว่าพระอะไร หลวงพ่อการนะคะ เป็นรูปปั้นหลวงพ่อการ ซึ่งเป็นปราสาทที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สวยงาม นี่มีการแกะสลักหิน โบราณนี่ แต่ตรงนี้สวยนะคะ สวย สูงมาก นี่ เป็นรูปอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมีอีกนะคะ มีข้างบนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวลงไปก่อน อึ๊บ อันนี้เป็น หินไม่รู้เขา เหมือนที่วางอะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีข้างบนนะคะ เป็นรูป ปั้นแบบ เป็นพระนี่ ซูมก่อน น่าจะเป็น เขาเรียกพระของฮินดูหรือเปล่าเนี่ย เป็นการแกะสลักหินนะคะ นี่ด้านล่างนะคะ จะ เป็น ไม้ โบราณ เขาทำค้ำไว้สองข้าง แล้วก็เอาเหล็กค้ำหินไว้ น่าจะเป็นการทำพิธีกรรมทางศาสนา แต่เราไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกตรงรอบๆปราสาทเนี่ย ตรงนี้สามารถเดินทะลุหากันได้นะคะ นี่เป็นหินโบราณมีรอยตะไคร่น้ำอยู่ เป็นก้อนใหญ่มาก แล้วก็มีรู แล้วก็จะเป็นอิฐโบราณนี่สามารถเดิน ทะลุ กันได้ แต่ว่ามีที่กั้นด้วย ตรงนี้มีที่กั้นทะลุไม่ได้นะคะ แต่ตรงนี้จะสามารถ เดินได้ไหม แต่ว่ามีที่กั้นอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะลองเดินไปดู อันนี้เรามาเดินบริเวณด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็บูรณะ ด้วยหินใหม่ค่ะ มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เดินมาด้านหลังนะคะ บริเวณด้านนี้ เหมือนยัง เรียงไม่เสร็จเราไม่แน่ใจว่าเขายังก่อสร้างไม่เสร็จหรือ เขาตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีหินที่เขาเรียงไว้อีก ด้านนู้นนะคะเป็นจำนวนมากเลย คิดว่าเขาน่าจะเอาอันเนี้ยอันที่เหลือเนี่ย มาใส่อันนี้ น่าจะดีกว่าเอาอันใหม่ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ นี่บริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านข้างมันจะคล้ายๆเจดีย์ไหมคะ ว่า น่าจะเสื่อมโทรมไปแล้ว นี่เห็นไหมยังมีแบบ ก้อนหินอีกเยอะเลย ก็นี่ เราจะขึ้นทางด้านนี้นี่ ดูดิ เราเห็นอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย เขาเจาะไว้ น่าจะไว้วาง คิดว่าน่าจะเป็นวางพานเพื่อทำพิธีนะ อันนี้เดาเอา เขาจะมีช่องตรงนี้ อันนี้ก็มีรู เขาเขียนป้ายไว้ว่า อ๋อ ห้ามปีนป่าย มีตรงนี้อีก ตรงนี้ไม่รู้คืออะไรเขาบอกว่าห้ามนั่ง แล้วก็มี ปราสาทเล็กตรงนี้ อ๋อ ปางน้อย เป็นปราสาทจำลองในสมัยอยุธยารัตนโกสินทร์ อายุราวพุทธศตวรรษที่ 23 24 ก็คือเก่าแก่มากนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาท เราต้องไปไหว้เอาฤกษ์เอาชัยแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เป็น รอยพระพุทธบาทจริงๆนะคะ แกะด้วยหิน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราจะถ่ายรูปไว้นะ ตรงนี้เหมือนจะมีเซนส์ว่าจะมีเลขนะคะ ทุกคนไปหาดูเอานะ ขอไหว้ก่อนนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่เป็นหินที่เขาแกะสลักไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปใส่ที่ตัวปราสาท เยอะมาก อันนี้เขาเหมือนเขายังประกอบไม่เสร็จ แต่ว่าเขาทดลองด้วยการตี code number นะคะ นี่ เราคิดว่าน่าจะมีการออกแบบแต่ว่ายังประกอบไม่เสร็จนะคะ อลังการ อยากให้เสร็จสมบูรณ์สวยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะ